สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมาอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำจะให้ดู วันนี้มาจะอบปลานะคะ ไปซื้อปลาที่ร้านไทยมานะคะ แล้วก็จะอบนะคะ เดี๋ยวยังไงให้เพื่อนๆ แล้วก็ เพื่อนๆ แล้วพี่น้องดูนะคะว่าหน้าตาที่น้ำทำเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ที่น้ำจะทำนะคะ ก็มี ตอนนี้มีปลาสี่ตัวนะ น้ำทำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย กลับหัวกลับหางเนี่ยค่ะ บ้างแล้วก็มีมันฝรั่ง มีมะเขือเทศ มีมะนาวนะคะ มีพริกหยวกนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีน้ำมันใส่ลงไปนะคะ น้ำมันพืชบ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชบ้านเรานะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วใส่เนยไปแล้วนะคะ ใส่เนยไปนิดหน่อยนะคะ เนยบ้านเรา เนยที่เนี่ยนะคะ เนยที่ Sweden เนี่ยแหละค่ะ เนยใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วตอนเนี้ยน้ำกำลังทำน้ำซอสที่เป็นแบบน้ำซอสแบบมะเขือเทศนะคะ แบบเนี้ย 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 น้ำซอสมะเขือเทศแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย ตอนนี้มาน้ำกำลังทำนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้น้ำก็ เห็นไหมคะ น้ำก็จะราดนะคะ ราดตัวปลาเนี่ย เดี๋ยวว่าน้ำจะราดเข้าไปแล้วก็อบนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ น้ำ เห็นไหม เนี่ย อบ ราดตัวปลาเนี่ยค่ะ ซอส คือเรียกซอสมะเขือเทศนะคะ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ที่บอกนะคะ มีมันฝรั่ง มีมะเขือเทศ มีพริกหยวก มีหอมหัวใหญ่ ใส่เกลือ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย แล้วก็ใส่เนยไปนิดหน่อยนะคะ เนยของ Sweden เนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็เกลือนะคะ นี่นะคะ เนี่ย มีเนี่ย มีสี่ตัว ห้าตัวนะคะ นับผิด มีห้าตัวนะคะ